นิตยสารบังเอิญงวดวันที่ 16 สิงหาคม ให้เลขเด่น 6 7 เลขชุด 2 ตัว 6 2 6 3 6 4 6 9 7 2 7 3 7 4 7 6 นิตยสารเงินล้านงวดวันที่ 16 สิงหาคม ให้เลขเด่น 2 6 9 เลขชุด 2 ตัว 6 5 6 1 6 7 6 4 2 5 2 1 2 7 2 4 9 5 9 1 9 7 9 4 ในงวดวันที่ 1 สิงหาคม เลขชุด 2 ตัว 6 4 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 4 6 ซุปเปอร์เฮงงวดวันที่ 16 สิงหาคม ให้เลขเด่นบน 3 ชุด 2 ตัว 03 23 ชุด 3 ตัว 103 523 ล่างให้เด่น 5 ชุด 2 ตัวล่าง 4 5 9 5 ในงวดวันที่ 1 สิงหาคม เลขเด่นล่าง 6 เข้าหลักหน่วยล่าง